คนดูดิเนื้อออสซี่ย่างโอ้โหยังมีควันอยู่เลย น้ำจิ้มนะคนจิ้ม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 อย่างนี้เลย
จิ้มแจ่ว
เนี่ย
เหนียวไหม เหนียว
ดี น่ากินดูอาหารวันนี้ดิ เฮ้ย สมกับราคาอยู่นะเพราะว่า จานมันลึกจานมันใหญ่และ
อืม
ให้เยอะพอสมควรนะทุกคน
ใหญ่เลยแหละอิ่มเลยล่ะ
ใช่ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Boyland ที่ลาดกระบังนะครับผมวันนี้มาพบกับ
ร้านใหม่
พามากินร้านไก่กรอบป้าแก้วนะครับผมคือสมัยก่อนอะผมเคยมากินอะเขายังเป็นแบบ
ทีเด็ด
เขาเรียกว่าอะไรอะร้านที่แบบมีแบบเล็กๆเป็นไม้เป็น
เพิ่มหมาแง่
คล้ายๆแบบนั้นอะเขาเรียกงั้นน่าจะถูกแหละอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราผ่านมาเราก็เลยมากินนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะฮะอ่ะ ดูบรรยากาศหน้าร้านกันนะทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่บรรยากาศหน้าร้านเป็นไง โอ้ มีลานจอดรถข้างหลังนะทุกคนเนี่ยหลังป้ายเนี่ยใครมาก็คือเลยไปนิดนึงจะมีช่องจอดรถนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไป น้องมีนหิวละ
มีกาแฟด้วย
อะไรนะ
มีกาแฟด้วย
มีกาแฟด้วยเหรอ เนี่ยมีกาแฟด้วยนะทุกคน นี่ ดูข้างหน้าร้านนะทุกคนโอ้ดูเลยเห็นไหม ดูหน้าร้านนะทุกคนดูนะครับเนี่ยโอ้เขาย่างไก่อยู่ ดูเขาย่างไก่นะทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับตรงเขาย่างไก่ อย่างนั้นเลยเห็นไหม น่ากินมากนะครับ ตรงนี้เลย ก็ปรุงอาหารกันหน้าร้านเลยนะครับ อ่ะโอเค นี่เลย บรรยากาศร้าน ครับ เดินเข้าไป เฮ้ยมีขนมมีแบบปลาร้าด้วยนะ ได้มีปลาร้านะ
เออปลาร้าแก้วไก่กรอบ
อะไรอีกอะ
นั่งตรงไห
<laughs>
น
ไปบอกเขาสิ บอกพนักงานนี่ไงพนักงานมาแล้วนี่ไง โอเค บรรยากาศร้านสวยมากครับทุกคน มีแบบโซนห้องแอร์ นะครับ มีคิวใช่ไหม
ใช่โต๊ะไม่มีเนี่ยโต๊ะใหญ่
อ๋อเหรอ
โต๊ะเล็กเต็ม
เรานั่งรอแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมดูบรรยากาศร้านคือแบบ
คือค้าคนเยอะมากนี่กี่โมงแล้วอะแบบบ่ายสามอะคนยังแบบว่าเออ
หรูหราหมาเห่ามาก ใช่ใช่ใช่ ดู
นี่อันเนี้ยน่ากินมากเลยยำทะเลข้าง
<laughs> ยำทะเลคลั่ง
ไก่กรอบ
เออ
เนี่ยคิดเมนูได้ไปละ
เนี่ยยำเนี่ยยำ
มีจิ้มจุ่มด้วยนะ
ใช่ใช่
เพิ่งรู้
อืม ตอนนี้คือร้านมีในห้างแล้วนะทุกคนแบบคือดังขนาดนั้นน่ะ จาก ร้านเล็กๆแถวลาดกระบังแค่นั้นเองก็คือใครทำงาน แถวเนี้ยก็คือจะรู้จักกันดีเลยไก่กรอบป้าแก้วนะครับผม สมัยก่อนก็คือผมทำงานที่สุวรรณภูมินะผมทำงานสายการบิน ก็ อยู่แถวๆนี้แหละก็มาเช่าห้องอยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่าไปกลับจากแบบแถวคอนโดแถวในเมืองไม่ไหวไงทุกคนก็จะมาเช่าอยู่แถวเนี้ยก็คือตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากผมไม่ได้มา ก็นานเหมือนกันเปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งร้านทั้งอะไรต่างๆนานาโอ้ขนาดแบบ ร้านนี้ยังแบบดูแบบหรูหราขึ้นเลยฮารุราขึ้น <laughs> เดี๋ยวเรารอคิวก่อนนะทุกคน โอเคเขาเรียกละ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะทุกคน
น่ากิน
เมนูทุกคนนี่
เมนูสุดพิเศษนะคะไก่ย่างหนังกรอบ
อะไรเนี่ยไก่ย่างหนังกรอบนะทุกคน
ตำบั้งไฟชินคันเซ็น
หนูกินอะไรนะเมื่อกี้
จะกินนี้กับนี้กับนี้
อ่ะชี้แม่งหมดเลยทีนะ โอ้ยจานนี้น่ากินมากดูดิ โอ
โอ้้อาหารทะเลรวมต้องมากันสี่ห้าคนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราสองคนไม่ไหวอ่ะ
เออ ใช่ อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ยดูดิอันนี้อะไรเนี่ย
นี่ อันนี้เนื้อออสซี่ย่างว้าวสั่งดิสั่งเลย
เนื้อออส โอ้โห คนหิว
สายเนื้ออย่างเราไม่พลาด
คนหิวคนหิว เมนูก็ราคาโอเคนะดูดิไก่ย่างก็ 86 บาทอะไร
ราคาโอเค เออ
นะครับ
คอหมูย่างก็โอเคไม่แพง
นะครับ ก็จับต้องได้ราคาจับต้องได้นะครับอัปเกรดขึ้นมาอัปเกรด
ไม่ยาก เพราะว่าร้านเขาดีนั่งสบายห้องแอร์อะไรเงี้ย
ใช่ ตอนนี้คือร้านอัปเกรดขึ้นมาก็
เออ
ราคาก็อัปเกรดขึ้นมาบ้างนะครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ ได้อะไรมาบ้างนะครับผม ทุกคนมันมีแบบ ไอ้นี้ด้วยนะ ข้าวกะเพราด้วยนะ
น่ากินเนาะ
เนี่ย กับผัดกะเพราเนื้อออสซี่สับ ราดไข่ดาวโคตรน่ากินอ่ะดูดิ
แบบถ้าใครไม่ทานส้มตำหรืออะไรเงี้ยเนาะมี
ผัดกะเพราเนื้อออสซี่ตรงเนี้ยโคตรน่ากิน
มีกับข้าว
มันมีพวกแบบ ไอติมมีกาแฟมีแบบชาเขียวมีอะไรด้วยนะ เนี่ยเมนูแบบอันนี้เลยนะท้าให้ลองเขาว่าอย่างเงี้ย ไก่กรอบคั่วพริกเกลือ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งนะทุกคนเราก็สั่งแบบพวกไก่ย่างส้มตำธรรมดานี่แหละ เรารออาหารมาเสิร์ฟ
เอื้อยังไม่กลับจากไต้หวันเลย
นะครับ อาหารมาแล้วนะทุกคน อันเนี้ย ไก่ย่างนะ ไก่กรอบป้าแก้วเนี่ยครับน้องมีกำลังกินเลย
ไก่กรอบ กินกับข้าวเหนียว
หิวคงมีคนหิว
อร่อย
อร่อยปะ
อร่อย มันคือไก่ย่างแต่ว่าหนังมันกรอบอ่ะ
จิ้ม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 แล้วก็กิน เอา นะ
อืม
หิวเนาะ
texture แบบกรอบนุ่ม
เดี๋ยวรออย่างอื่นมาด้วยนะครับ แต่แบบชอบจริง อันนี้ชอบจริง
อืม เหมือนกินไก่ย่างแล้วไม่น่าเบื่อ ดูดิ
อือหือ
เป็นหรอ
มีแบบหนังกรอบไง
หนัง
อืม อืม ไง
อืม อร่อย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวน่ารักมากดูดิ
ขออนุญาตนะคะ
ข้าวเหนียว
อเมริกาโน่ค่ะ
กาแฟมาเสิร์ฟ นี่
อร่อยมันเถอะเรากินทุกอย่างไม่ได้ ลืมบอกว่าใส่แก้ว take home
<laughs> เดี๋ยวจะให้ดูส้มตำนะทุกคน
ยำเผ็ด
ส้มตำอร่อยไหมแล้วก็มี
ธรรมดาอันนี้อร่อย
ตำ ไหลบัว
ยำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาอะไร something อันนี้เดี๋ยวจะกินให้ดูอร่อยมาก
ยำไหลบัว สามชั้น เยอะ
ดูดิ นี่นะคะ
หิวนั่นแหละ นะครับกับข้าวมา3อย่างแล้วนะทุกคน อันนี้คือตำบั้งไฟชินคันเซ็นนะทุกคนโอ้ย
เขาใส่เส้นอุด้งกับไข่กุ้งนะ
มีเส้นอูด้งมีไข่กุ้งมี อะไรไม่รู้หน้าตาแบบแปลกๆหน่อย
มีอะไรก็ไม่รู้ น่ากิน
แบบเยอะมากอาหารยำอาหารเผ็ดเยอะมาก เรามีอะไรอีกไหมที่ไม่เผ็ด
มี เนื้อออสซี่ย่าง
อ๋อรอเนื้อออสซี่ย่างทุกคน นี่ไง
นี่ อืม อืมอร่อย หนึบหนับเหมือนตำเส้นเล็ก อืม อืม อันนี้อร่อยอันนี้นัว ใส่ปลาร้า เข้ากันอ่ะ พี่ชิมดิอันนี้อร่อยจริง เป็นเมนูเลยนะเมนูพิเศษอ่ะ นี่อร่อยจริง
ข้าวเหนียว
แต่ว่า เผ็ด เผ็ดอะทุกคนถ้าใครไม่ทานเผ็ดต้องบอกเขาว่าเผ็ดน้อยเนาะ อืมอันนี้แบบเผ็ดเผ็ดเลย
เดี๋ยวชิมไก่ให้ดู
อันนี้ดี
อยากกินไก่ ผมชอบกินไก่มากนะทุกคนนี่ นะ โหดู texture มัน
กินไก่ โอ้โหเผ็ดอ่ะ
อืม อืมอืม อืม อร่อย อร่อย
เผ็ดอะที่รัก
อืม ส้มตำอืมเนี่ย อืม อืม ปลาร้าดี ปลาร้าใช้ได้ อืม ถ้าใครไม่อยากกินรสเผ็ดก็ อย่าลืมสั่งเขาด้วยนะ ว่าเอารสไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ เพราะว่ามันเผ็ดจริง
แต่ว่าอร่อย อืม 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 ของดี
แต่อันนี้ดี หนูชอบกินอุด้งอยู่แล้ว
ถ้ามี ยำไหลบัวหมูกรอบอะไรสักอย่าง ที่เราสั่งเมื่อกี้
สามชั้นทอดน้ำปลา
อืม เนี่ย นี่เลยอืม อืม อืมอันนี้อร่อย อืม หอมหน่อย อืมยำเขาอร่อย
ยำเขาอร่อย
รสชาติดี
ปูเขาก็อร่อย
แล้วก็อีกอันหนึ่ง อุด้ง
อืม
ตำ
ตำอุด้ง
ชินคันเซ็น
ตำบั้งไฟ
เออบั้งไฟชินคันเซ็น อืม มันมีเส้นอุด้งด้วยนะ ต้องกินดีๆหน่อย มันมีเส้นด้วย
หนึบหนับเหมือนตำเส้นเล็กกับตำด้องแด้งอะ
อืม อืม อะไรคือตำต้องแดงวะ
ตำด้องแด้งใส่เส้นในนี่ไงเส้นด้องแด้งอะ
อืมเนี่ยอ่ะ มันมีเส้นด้วยอืม อืม
อร่อย
อืม
เนี่ยหนูชอบเลยอันเนี้ย เมนูประจำ
อืม
ทีเด็ด
อร่อย
อันนี้อร่อยเลยแหละ รสชาติดี
อืม อร่อยหมดอร่อยเช่นเคย อืม
จะมีอะไรที่เราแก้เผ็ดได้บ้าง
กาแฟ
แต่อันนี้เผ็ดเกิน
ถือว่ามาแล้วไม่ผิดหวัง
ราคาสมเหตุสมผล ถูกต้อง
ราคาก็โอเคนะจับต้องได้ทุกคน
อาจจะแพงกว่าทั่วไปนิดนึงแต่ว่าเขาให้ portion ใหญ่อะ คุ้มอะ
ก็คือถ้าเทียบกับร้านแบบข้างทางอะไรเงี้ยมันก็มีราคามากกว่าแต่ว่าเขาก็ให้
ใหญ่นะให้เยอะ
เขาเรียกว่า จานใหญ่นะ
อืม
ไม่เล็กนะ
อืม ว้าวอันนี้ทีเด็ดทีเด็ด
ไก่ย่าง ไก่ย่าง
อืม
ไก่ย่างเขากินไก่ย่างอีกหน่อย กับน้ำจิ้ม เนี่ยน้ำจิ้มทุกคน
เขาย่างไอ้นี่ไปเหรอ
นี่เป็นไง เนื้อออสซี่ย่าง นี่ เนื้อออสซี่ย่างทุกคนหนูน่ากินไหมดูดิ มีน้ำจิ้มแจ่วนะทุกคน น่ากินดูอาหารวันนี้ดิ เฮ้ย สมกับราคาอยู่นะเพราะว่า จานมันลึกจานมันใหญ่และ
อืม
ให้เยอะพอสมควรนะทุกคน
ใหญ่เลยแหละอิ่มเลยล่ะ
ใช่ เนื้อออสซี่ย่างกินให้ดู นี่ คนดูดิเนื้อออสซี่ย่างโอ้โหยังมีควันอยู่เลย น้ำจิ้มนะคนจิ้ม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 อย่างนี้เลย
จิ้มแจ่ว
เนี่ย
เหนียวไหม เหนียว
ดี สั่งเถอะ
สั่งเถอะ
หนึ่งมาแล้วสั่งเถอะ
เมนูแนะนำ เนี่ยเราสั่งหลายเมนูแล้วอะ
200 ดี200 ดี
200 กว่าบาทเอง
สั่งเถอะ โคตรดีบอกเลย สั่งมาเถอะ
แต่แบบเขาใส่พริกแห้งทุกเมนูก็ไม่ไหวนะเผ็ด
ถ้าใครไม่ทานเผ็ดนะสำหรับผมผมว่ามันอร่อยไม่เผ็ด
น้องมีนบอกว่าเผ็ดมาก
หมูกรอบไหลบัวหน่อย เนี่ย หมูกรอบไหลบัว หยดเลยนะทุกคนมันหยด
อันนี้ดี
อร่อย
หมักเหมือนหมักสเต็ก
ดีทุกเมนูควรมาเลยอยู่ตรงแถว
สนามบิน
ลาดกระบัง อยู่ตรงตอนนี้มันตั้งอยู่ตรง สามแยกทางที่จะไปสนามบินพอดีนะทุกคน ดีมากดีมาก
เผ็ดมากเผ็ดมาก
ชาวสนามบินสุวรรณภูมิน่าจะรู้จักนะ สมัยก่อนฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยก็จะมีพวกร้านนั่งชิลร้านอะไรเต็มเลยนะทุกคน
เขาทำแบบนี้อ่ะ
เปลี่ยนมาเยอะเปลี่ยนมาเยอะมาก เนี่ยเขากำลังสร้างน่าจะสร้างรถไฟฟ้าด้วยมั้ง
ใช่ทำ
สร้างรถไฟฟ้าหรือทางยกระดับไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตรงกลางถนนเลยแต่ก่อนเป็นถนนแบบ8เลนหรือ10เลนไม่รู้อะ
ตอนนี้รถเหลือ2 เลน
ตอนนี้ไม่มีทางวิ่งละ ข้างหน้าตอนนี้คือใครมาแบบรถติดหน่อยเพราะว่าเขากำลังทำทาง อีกสักชิ้น จิ้มจิ้มจิ้ม กิน อืม อืม
โอ้ยเผ็ด
ใกล้หมดแล้วนะทุกคน แซ่บทุกอย่างเลยตอนเนี้ยเหงื่อออกด้วย
กินไม่ได้เลย
เหงื่อออกด้วยต้องมีเป็นแผลร้อนในในปาก
เผ็ดเลย
กินแซ่บไม่ค่อยได้ มาเจอกันนี่
แต่อร่อย
ทีเด็ดไก่สักคำ ของดี จิ้มน้ำจิ้มก่อน เดี๋ยวให้ดูตอนนี้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ข้าวเหนียวหน่อย
ตอนแรกไม่คิดว่าจะกินหมด <laughs> อร่อยจัด
คือหลังคอคือเหงื่อออกมาแล้วนะ
ตอนนี้หูอื้อไปหมดแล้ว
แต่แซ่บ โดนใจเลยจริง
พริกแบบเผ็ดจริง
เขาตำถึงเครื่องมากอ่ะคือมีทั้งพริกแห้งพริกสด
ใช่ พริกสด พริกป่น
พริกป่นไม่มี
ในยำไง
ไอยำมันมีพริกป่นมีหมายถึงส้มตำไง
มีอันนี้ด้วยอะไรนะ มะอึกเหรอมะเขือมะอะไรไม่รู้
เขือ เนี่ย
อันนี้
มีมะเขือด้วย
ดอยเส้นหมดไปแล้วเส้นอุด้งอร่อย เส้นอุด้งกับน้ำปลาร้าโคตรนัว <laughs> ต้องกินนะทุกคนเมนูนี้ recommend
สำหรับใครที่ลงเครื่องมาแล้วอยากกินส้มตำนะครับร้านอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเส้นลาดกระบังนะครับผมร้านจะอยู่แถว
ใช่
ซอยลาดกระบัง13กับ15นะครับผมมากันได้ถ้าจากสนามบินประมาณ10นาที สนามบินสุวรรณภูมิ10นาทีนะครับ อาหารก็โอเคนะครับมีตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปถึงหลักร้อยเลยนะครับ ส้มตำก็ ยัง
มาตรฐาน
50-60อยู่นะทุกคนยัง 50-60 อยู่
เออไม่แพงส้มตำ61 บาท 61 บาท
60 61 บาท
อืม
งงว่าทำไมต้องมี
<laughs>
1 บาทเพิ่มมาด้วยนะทุกคน แล้วก็ มีที่จอดรถข้างหลัง มีด้านหลังนะครับด้านหลังร้านแล้วก็ด้านข้างร้านที่เป็นลานเลย นะ มากันได้ร้านมีทั้งอาหารอีสานแล้วก็พวกตามสั่งกะเพราอะไรก็มี
มีตามสั่งก็มีข้าวกะเพราน่ากินแล้วก็มีอาหารไทยพวกข่าไก่ต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม ยำทะเลก็มีนะทุกคน 400 กว่าบาทเราไม่ได้สั่งคือน่ากินมากมีแบบแซลมอนมีอะไรอ่ะ
ใช่ คือมันน่าจะใหญ่อ่ะ มันเยอะมันเยอะ
ไม่ได้สั่งเดี๋ยวว่ารอไม้หลายคนเดี๋ยวค่อยสั่ง
เดี๋ยว คราวหน้ามากับเพื่อนนะสั่งแล้วก็กาแฟก็มีนะคะกาแฟอร่อยด้วยอ่ะ
ใช่มีกาแฟ
เออ ใช่
ได้สั่งชาเขียวให้พี่หน่อย
เออได้
งั้นเดี๋ยวออกไปสั่งก็ได้ไม่เป็นไรถ้างั้น
เทคเอาเวย์ไปไหนค่อยเดินออกไป
คนโอเค
เมนูเขาหลากหลายเยอะมากแล้วก็คุณภาพอะค่ะคุณภาพดีเลยอะเออ
ใช่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเหลืออะไรบ้าง
<laughs> มีเหลือเหลือแต่ผัก <laughs> เฮ้ยอันนี้เหลือได้ยังไงเนี่ยมะเขือเทศเนี่ย
ดูดิ
ไม่ได้นะ
เกลี้ยงอันนี้เหลือแต่กระดูก ไม่เหลือ หมดปะยังไม่เหลือเท่นะ บรรยากาศร้านก็ดีครับ มีห้องแอร์
ร่มรื่น
ไปห้องแอร์ไปห้องแอร์ บรรยากาศร้านดีมีห้องแอร์ มีแบบสองฝั่งฝั่งนู้นก็มี นะครับผม ดีเวอร์ โปร่งมันโปร่งนั่งสบาย
โปร่งดีอ่ะมันนั่งสบาย
ใครสนใจก็มาโดนกันได้นะผมที่ลาดกระบังนะครับระหว่างซอย13กับ15นะครับผม ก็วันนี้ก็อิ่มกันเต็มที่ไปหมดแล้ว
อิ่มมากจุกมาก
ต้องไปแล้ว ใช่ผมก็ คอยไปดูคลิปต่อไปแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมทางช่องทาง TikTok YouTube Facebook แล้วก็อื่นๆอีกถ้าเรามีนะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Boyland Channel
Yeah.